สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดแชทสุดท้ายน้าเฉื่อยบอกเล่าอาการก่อนสิ้นใจ อ่านแล้วเศร้ามาก สืบเนื่องจากประเด็นที่นักแสดงตลกชื่อดังน้าเฉื่อยระเบิดเถิดเทิง เจ้าของฉายาตลกหน้านิ่งเสียชีวิตลง หลังป่วยมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ท่ามกลางวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความเสียใจจำนวนมาก จนกระทั่งล่าสุดคนร่วมงานที่สนิทกับน้าเฉื่อยได้โพสต์อะไรและเผยแชทสุดท้ายของน้าเฉื่อยที่ได้คุยกันก่อนจากไป โดยโพสต์ผ่าน Facebook ป๊อกเร็กโมเดลลิ่งพร้อมบอกว่าคำพูดสุดท้ายที่คุยกับพี่กอบหรือเฉื่อยระเบิดเถิดเทิง พี่กอบจากไปอย่างสงบพี่จะอยู่ในใจพวกเรา ทีมงานป๊อกเร็กฟิล์มตลอดไป ที่เราได้มาถ่ายหนังสั้นอยู่กับเรามาเป็นปีๆทำกิจกรรมร่วมกัน พี่บอกเสมอเลยว่าอยากมาออกกองกับพวกเราทุกๆวันเลย ทุกคนทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่ด้วยนะคะ ความจดจำที่ไม่เคยลืมเลือน ขอให้พี่กอบโชคหรือพี่เฉื่อยระเบิดเถิดเทิง อยู่ในภพภูมิที่ดีนะพี่ อาลัยรักทีมงานป๊อกเร็กฟิล์มโดยพบว่าในแชทน้าเฉื่อยได้รับการช่วยเหลือ 3,000 บาท น้าเฉื่อยก็ได้บอกว่าขอบคุณทีมงานทุกคนที่ห่วงใยและช่วยเหลือ พร้อมทั้งเผยอาการตัวเองเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 65 ที่ผ่านมาว่าขาอ่อนแรงเดินยังไม่ได้ ต้องทำกายภาพไปเรื่อยๆก่อน ถ้าดีขึ้นยังไงจะแจ้งให้ทราบ อย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ